การที่ออกแบบเกมแนว roguelike พิกเซลแล้วใส่องค์ประกอบของเกม RPG เข้าไป ปรับระดับความยากง่ายได้ ก็กลายมาเป็นเกมนี้ Star Renegades โดยผู้พัฒนา Massive Damage และผู้เผยแพร่ Raw Fury ออกมาเป็นเกม RPG แนวไซไฟล้ำอนาคต เกมนี้ ในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นกลุ่มกบฏต่อสู้ระหว่างอวกาศกับจักรวรรดิหุ่นยนต์ชื่อ J5T N1 ช่วยนำทางกลุ่มของเราผ่านมิติต่างๆ ด้วยความหวังที่จะค้นหาความเป็นจริง โลกของ Star Renegades แตกต่างออกเป็น 4 โลก แต่ละโลกถูกสร้างขึ้นตามขั้นตอนต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ เช่น วัฏจักรกลางวันและกลางคืน ซึ่งจำกัดการเดินทางข้ามโลก ซึ่งบังคับให้เราต้องศึกษาสภาพแวดล้อม และจะลำดับความสำคัญว่าเส้นทางใดดีที่สุดสำหรับการไปในแต่ละครั้ง การไปแต่ละโลกจะถูกแบ่งออกเป็นรอบละ 3 วัน ในตอนท้ายของวันที่ 3 เบฮิมอสจะบังคับให้เราเข้าสู่สนามรบ หากเราไปถึงเบฮิมอสก่อนที่รอบนั้นจะเกิดขึ้น เราก็เลือกที่จะเข้าสู่สนามรบได้ทันที หากมั่นใจนะว่าจะมีโอกาสรอด การสำรวจโลกจะช่วยเพิ่มเลเวล ค้นหาไอเทม และอาวุธใหม่ๆเพิ่มเติม รวมไปถึงการตั้งแคมป์ด้วย การตั้งแคมป์จะเกิดขึ้นในตอนท้ายของแต่ละวัน และเราจะใช้การ์ดที่เก็บได้จากที่นี่ สิ่งเหล่านี้สามารถฟื้นฟู HP หรือช่วย buff การต่อสู้ที่จะมาถึง การใช้การ์ดจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างทีมได้ เมื่อถึงระดับการเชื่อมต่อระบบจะปลดล็อกการเพิ่มสถิติเพิ่มเติม เช่น เราจะโจมตีได้รุนแรงขึ้น การต่อสู้เป็นแบบ Turn Based ผลัดกันเล่นแบบคลาสสิก เหนือหน้าจอการต่อสู้คือไทม์ไลน์ที่บอกเวลา turn ต่อไป การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งจะแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของการกระทำนั้น เช่น HP ที่เหลืออยู่ รูปแบบในการโจมตีเป็นส่วนที่สำคัญ ความแม่นยำและการ buff ล้วนมีส่วนในการได้รับชัยชนะทั้งสิ้น การโจมตีมีตั้งแต่การโจมตีเบา ปานกลาง ไปจนถึงหนัก การโจมตีที่เบากว่าอาจจะได้โจมตีก่อน แต่จะสร้างความเสียหายได้น้อย และการโจมตีแบบเคาน์เตอร์สำหรับการโจมตีหนัก การโจมตีแต่ละครั้งสามารถทำให้ศัตรูซวนเซได้ ซึ่งจะทำให้พวกมันสูญเสียไทม์ไลน์ การเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจะถูกปลดล็อกในแต่ละระดับ ทำให้การเคลื่อนไหวของตัวละครทุกตัว รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ สมาชิกในปาร์ตี้และศัตรูจะมี HP เกราะและโล่ที่ล้วนมีส่วนทำให้ตัวละครมีชีวิตชีวา โดยทั่วไปนั้น โล่จะต้องลดลงก่อนที่จะสร้างความเสียหายให้กับ HP ในขณะที่เกราะจะกำหนดว่าจะสร้างความเสียหายได้มากหรือน้อยเพียงใด และเรายังสามารถกด skip เพิ่มความเร็วในฉากต่อสู้ได้อีกด้วยนะ หากสมาชิกในทีมถูกน็อก KO แล้วเราชนะการต่อสู้ พวกเขาจะฟื้นขึ้นมาพร้อม HP ที่เหลือแค่หนึ่ง อย่างไรก็ตามในบางครั้งเมื่อฟื้นขึ้นมาตัวละครนั้นจะได้รับความเสียหายแบบถาวร ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสถิติของพวกเขา แต่ถ้าสมาชิกในทีมทุกคนถูกสังหาร เราจะถูกส่งไปยังศูนย์กลางทางโลก และต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น นอกจากนี้สิ่งเดียวที่จะเก็บไว้ได้ก็คือคะแนน เพื่อปลดล็อกตัวละครใหม่ และบทบาทหน้าที่การงานใหม่สำหรับตัวละครเหล่านั้น ซึ่งหลายตัวมีการเพิ่มสถิติ เรายังสามารถใช้คะแนนที่ได้มาเพื่อโอกาสในการ drop อาวุธและไอเทมที่ดีกว่าในการลุยครั้งต่อไป แต่เลเวลและอื่นๆ จะหายไปหมดเลยนะ การออกแบบตัวละครที่มีเอกลักษณ์ โลกที่ดูสดใส และมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความลึกของฉากต่อสู้และภูมิหลังของมันนั้นน่าทึ่งมาก แม้ว่ามันจะเป็นโลกใบเดิมอยู่นะ Star Renegades เป็นประสบการณ์การเล่นที่ไม่เหมือนเกมอื่นๆ แม้ระหว่างทางจะผ่านศัตรูที่ซ้ำซากมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวละครและสภาพแวดล้อมที่ประกอบกันเป็นโลกนี้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่น เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาการผจญภัยไซไฟ RPG roguelike ที่ท้าทายอย่างแท้จริง และอาจหลงทางในอวกาศนี้ก็เป็นได้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ